วันนี้เนี่ยพี่ๆทีมงานของ Sokamo จะมาให้น้องเล่นเกม ให้น้องเดาว่าเข็มขัดนักเรียนเส้นเนี้ย ราคากี่บาท ทีละคนทีละคำตอบเลย อ้าวเริ่มจากคนที่หนึ่งอ่ะคนนี้ก่อน เท่าไหร่จ๊ะ
600ค่ะ
ขายออนไลน์ทั่วไป แล้วในออนไลน์ราคาเลขสองหลัก ไม่คือหลัก
80ก็ได้ค่ะ
โอเค
เอาเป็น40ประมาณ40ค่ะ
40
70ค่ะ
70
99ค่ะ
99อันนั้นมีคนหนึ่งถูก ใช่หนูแล้วหนูเท่าไหร่จ๊ะ
40ค่ะ
เป็นคำตอบที่ 39 บาท ถูกต้องนะคะ ว้าว จับฉลากในนี้นะ มี100 200 300เอามือดี จับให้ได้300เลย เอา เร็วๆอันไหน โอเคเปิดดูเลย เปิดฝาออกมา100 บาท โอ้ แล้วน้องๆ เห็นราคาที่มันถูกขนาดเนี้ย ที่หนูพูดว่า 40 บาทก็คือ 39 บาท หนูมีความคิดยังไงกับเข็มขัดราคาถูกขนาดนี้
มันก็ประหยัดแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกคน คนที่ไม่มีงบ
คิดว่าไปคุณภาพดีค่ะ เพราะว่าจากที่จับดูแล้วมันรู้สึกเหมือนราคาแพงกว่า 40 เลย
โอ้มากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ